ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Ms Auto Review วันนี้เราจะพาไปชมรายละเอียดเชิงลึกของ Isuzu MU-X รุ่นปี สองพันยี่สิบหก กันครับ ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่น สมรรถนะการขับขี่ภายในห้องโดยสารสุดหรูและสุดท้ายคือราคาจำหน่ายมาดูกันเลย ภายนอกของ MU-X ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมบุคลิกที่แข็งแกร่ง และมั่นใจด้านหน้าตกแต่งด้วยไฟหน้าแบบ Bi-L E D Design Dynamic Blade ที่เฉียบคม พร้อมไฟ Daytime Running Light และกระจังหน้าแบบใหม่ ที่ดุดันมากขึ้น ช่องไฟตัดหมอกออกแบบ ให้มีระบบ Air Curtain เพิ่มประสิทธิภาพการไหลของอากาศเสริมล้ออัลลอยขนาดใหญ่สูงสุดถึง ยี่สิบ นิ้ว และโครงสร้างตัวถังแบบ Body on Frame ช่วยให้ทรงตัวมั่นคงทั้งในเมือง และทางวิบากด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายดีไซน์ใหม่ ในคอนเซปต์ Embrace Line เพิ่มความหรูหราโดยรวมภาพลักษณ์ของ MU-X รุ่นใหม่นี้ จึงผสมผสาน ระหว่างความแข็งแกร่งแบบรถออฟโรดกับความหรูสไตล์ SUV ได้อย่างลงตัว ในด้านสมรรถนะ MU-X ยังคงใช้โครงสร้าง Body on Frame เช่นเดียวกับรุ่นพี่อย่าง D-Max ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและความแข็งแรงใต้ฝากระโปรงติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และมีเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตร ให้เลือกในบางตลาดเช่นออสเตรเลีย ซึ่งมีราคาย่อมเยากว่ารุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีช่วงราคาประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ดอลลาร์ออสเตรเลียสำหรับรุ่นเริ่มต้น หนึ่ง เก้า แอล สี่สิบสอง และสูงสุด เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์ออสเตรเลียสำหรับรุ่น เอ็กซ์ ที อี อาร์ เอ ไอ เอ็น สี่สี่สาม ศูนย์ แอล เครื่องใหญ่ ตอบโจทย์การลากจูง และลุยทางวัดวิบากได้ดี ส่วนเครื่องเล็กเน้นความประหยัดน้ำมันมากกว่าเสียงเครื่องยนต์ยังคงได้ยินชัดเมื่อขับในห้องโดยสารที่เงียบ ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของรถ SUV ที่ใช้โครงสร้างแบบนี้ ภายในห้องโดยสาร MU-X จัดที่นั่งแบบ สาม แถว เจ็ด ที่นั่งเหมาะสำหรับครอบครัว หรือการเดินทางเป็นกลุ่มพื้นที่กว้างขวางเบาะสามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายพร้อมฟังก์ชันทันสมัย เช่น Wireless Apple CarPlay Android Auto แท่นชาร์จไร้สายและกล้องบันทึกภาพขณะขับขี่รุ่นสูงสุด มาพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยก สอง โซน ไฟตกแต่งภายในและจออินโฟเทนเมนต์ขนาด แปดถึงสิบ นิ้ววัสดุภายในพรีเมียมขึ้นกว่ารุ่นก่อนแต่บางส่วนอาจรู้สึกแข็งไปเล็กน้อย เมื่อเทียบกับ SUV ทั่วไป ด้านความปลอดภัย MU-X มาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูง ADAS เช่น Adaptive Cruise Control ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนออกนอกเลนและอีกมากมายรวม ถึงได้รับการรับรองความปลอดภัยระดับ ห้า ดาวในหลายประเทศ สุดท้ายคือเรื่องราคาและความคุ้มค่าตลาดออสเตรเลียตั้งราคาตั้งแต่ สี่หมื่น เจ็ดพันสี่ร้อย เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์ออสเตรเลียขึ้นอยู่กับเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อน ส่วนในฟิลิปปินส์รุ่นเครื่อง สามจุดศูนย์ ลิตร มีราคาเริ่มต้นราว สองจุดศูนย์เจ็ด ล้านเปโซ สิ่งที่คุณได้รับคือ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งที่แข็งแกร่ง สมรรถนะดีเยี่ยมฟีเจอร์ครบครันเหมาะทั้งใช้งานในชีวิตประจำวัน และการผจญภัย จุดที่ต้องพิจารณาคือความนุ่มนวลของช่วงล่างที่อาจไม่เท่ารถ crossover แต่โดยรวมแล้ว MU-X เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากสำหรับคนที่มองหา ความทนทานและความอเนกประสงค์ และนี่คือรีวิวฉบับละเอียดของ Isuzu MU-X รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณกำลังมองหารถครอบครัวหรือรถอเนกประสงค์สำหรับทุกเส้นทางรุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ ขอบคุณที่รับชม Ms Auto Review อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ จากเราในครั้งต่อไป